สวัสดีค่ะ อยู่กับ Thai Charms Denmark สเน่ห์ไทยเดนมาร์ก พาทุกคนหลั่นล้า ยืนอยู่หน้าโบสถ์ Cathedral ของเมือง Florence นะคะ ฟิเรนเซ่อยู่ทางภาคกลางของประเทศอิตาลีอยู่ในแคว้นทาสคานีค่ะทุกคน ข้างหลังนี้จะเป็นหอนาฬิกานะคะ หรือหอคอย หอโดมที่สามารถขึ้นไปข้างบนได้ เดี๋ยวเราหมุนรอบๆดูนะคะ โดมใหญ่ที่สุดคืออยู่ด้านนี้ค่ะ อันนี้ก็ปีนขึ้นไปข้างบนสูงสุดได้เหมือนกันค่ะ แต่วันนี้เราจะไม่ปีนแล้ว เพราะเมื่อวานนี้เราไปปีนที่พิซซ่านะคะ โอ้โห หัวใจเต้นตุบตับนะคะ วันนี้ก็อากาศร้อนมาก คนเยอะมากด้วยจ้ะ ไม่กล้าแพนกล้องระดับหน้านะคะ ต้องแพนแบบนี้ค่ะ จะได้เห็นยอดโดม ถ้าแพนกล้องระดับหน้าคือเราจะได้เห็นหน้าคนอื่นไปด้วยจ้ะ นี่ อันนี้ เมืองนี้ค่ะ ผู้คนที่อยู่ที่นี่เขาก็ประกอบอาชีพอะไรคะ ธุรกิจขายของนะคะทุกคน ร้านค้าขายแบรนด์เนม เครื่องกระเป๋า หนังเสื้อผ้านาฬิกา แล้วก็เฟอร์นิเจอร์ต่างๆค่ะ หมายถึงว่า เอ่อ เครื่องสำอาง แล้วก็เครื่องประดับนะคะ มีชื่อไปทั่วโลกค่ะ แล้วก็แน่นอนคือประกอบอาชีพแหล่งท่องเที่ยวเนาะ ขายตรงไอติมเพราะอากาศร้อนนะคะ
Jeg har købt sådan en
ค่ะ
trøje, og så har jeg også købt nogle mærker, du skal sy på min trøje. Kan du sy dem på min trøje?
เนี่ย น้อง ข้าวก็ซื้อสติกเกอร์แบบนี้นะคะทุกคน
Sådan sy dem på.
เนี่ย
Sy dem på min trøje.
แล้วก็จะเอาไป ติดเสื้อนะคะ
Så de sidder fast.
ค่ะ ก็นี่แหละค่ะ อันนี้คือหอคอยนะคะ ก็ขึ้นไปเป็นสถานที่ที่สวยที่สุดของเมือง Florence ค่ะ อันนี้คือใจกลางเมือง Florence อยู่ตรงนี้เรียกว่า
Kan du lige godt putte dem i?
เอ่อ Piazza Piazza di Duomo Plaza หรือ Plaza Plaza อะไรสักอย่างนี้แหละ <laughs> ออกเสียงไม่ถูกต้องขอโทษนะคะ Duomo ก็คือเป็นที่ที่สวยที่สุดอยู่ท่ามกลางห้างสรรพสินค้าต่างๆร้านค้า
Hvad er klokken?
อ่า ธุรกิจนะคะ ผู้คนก็โอ้โห แต่งตัวกันแฟชั่นมากมายเลยค่ะ นี่ นี่จ้ะ